มึงรู้จักไหมที่อิมเพคอารีนา
รู้จักรู้จักรู้จัก
เมืองไอ้ไรตานี่
เมืองสุราษฎร์
เออ พอแล้วนั่น
มันเจอไรวะ
กูตายห้องกับเจอไรวานี่แล้วกูตุบตอนเดียวใช่ คือเจอกูไงนี่มึงนึกเลยแต่ เคยทำนาไหม
เคยทำสมัยเราอยู่ปากใต้
การทำนาเขามีขั้นตอนแบบลือ
เริ่มแรกก็เต้นหน้า เต้นหน้าแล้วปืนนำเข้าหน้าปืนนำเข้าหน้าเปิดตำเถือกตำเถือกอะไรก็ว่านข้าวพอว่านข้าวได้เลยกันจะงานอ่าต้นกล้าหาต้นกล้าแล้วดำหน้า
พอดำนาแล้ว
ดำหน้าเลยรอข้าวออก
รวงว่านั่นแหละเจอกูไกลๆรวงข้าวไกลๆรวงข้าว
เจอปีเลี้ยง
เจอปี ไม่ใช่ คือไม่ใจปีเลี้ยงมึงเคยทำนา
เคยทำกับ
เวลาข้าวทุกตำเรือ
ตอดปลัก
ตอดปลัก หุ้งแล้วจากแม่ในนา คือข้าวทุกในนา ตำเรือข้าวทุกในนานั่น
ในนา ห่อแก็บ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 
เก็บข้าวจะไม่คนไม่มีรถตัดข้าวฮะ ดึกแลดี นะฮะ ครับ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 ผมครับครับ เก็บข้าวในหน้าในการเก็บข้าวนี่ก็เก็บกับไร ใช่ไหมก่อน
เก็บกับแกเก็บกับแก
ฮะเก็บกับแกต้องทำไมแกตำลือ
ไม่แกเก็บแต่กู
เก็บ ใช่
หน้าแกหน้ากูยัดได้แกมา
ปนีตะเบา
ปรีแล้ว
คือไงไงนี่เจอกูมึงนึกไงดีแต่ ข้าวมันมึงเคยเห็นไหมรวงข้าว
เคยเห็นครับ
รวงข้าวมันเสียเลย
สีเหลือง
อย่างเรื่องเยอะเลย หยัดแม่ไม่บางบัวล่วง อิมเป็กเมืองตองรีนาจุฬาตาดีแต่งตายห้อง มันแก่ลิ้นมึงนี่เจอควร เฮ้
เรื่อง
คือวันนี้แต่เจอควรนะข้าวมันรวงที่เลย
สีเหลือง
มันเรื่องเลยน้องบ่าวแต่ว่าปอกแก็บเลวแก็บเลวมันคือแก็บแก็บเลวหนวดเลวซี่ร้อย
ของคำที่หลวงที่หนวดอะไรหลวง ซี่ปรือหลวงจัก
ไม่แล้วแกเจอควรได้โรไม่แล้ว มึงไงจะผาบตอกะลาตะเล่นในหลุงในโรเจอกูอ่ะไม่ตองแล้ว เต่านี่ก็เขาอีหลอดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องเบา
เปรีย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรีย
สมมุติว่ามีวัดวัดนึงจะนาน ก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ร้อย
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างลูกนิมิตก็ปิดได้ได้ปิดได้ได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนออกเบี้ยเลยมา ไม่เจอไรวะ เต้นบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราปในรูมันจะหวานไอ้ตำโต๊ก ตำไตตุกตองไอ้ยังไงการทำงานนั่นบอกให้จัดฮ่าฮ่า มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอง่ายที่สุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น อ่าเจอกูแบบนั้นเจอกูปิติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่เขาใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
เออเออ ใช่ใช่
ไม่จำเลื่อนซูนไปเลย
คือเจอกูแต่เขาตำแว่นนั่นแต่เขาตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
อ๋อเป็ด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ด
แก่แก่เป็ดปลาจวบ
ปลาจวบ ที่จึงจุ่มปอนแล้วมัน ตายห้องเลยครูบันทิตเลยว่าบ้าเลยแกเป็ดประจวบเลย มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเพชรมีขาแต่ขาน้อยกว่าเพชร
ขาน้อยกว่าเป็ด
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยสร้างรถเอง
สร้างรถเอง ไม่ใช่ปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าพลอย
อ๋อหนัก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 
ไอ้นี่ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
ปลาอุปาจาปลา
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้อง
ห้องโลกห้อง
แกมาบอกเองก็แล้ว อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยลวง
เจอต้อง
เจอต้องอะไร อามา เตี่ยตามหูมั่งกลวยมั่งหูตำเปลือโร อันตาตามมาเตกุนยิ่งไล่พัวดอกอะไรดอกตองรูตันตี เจอต้อง
เออ รู้แล้วว่าเจอกูที่นี่
รู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้บางบ่อล่วงเห็นไหม รู้แล้วนะ
กลับรู้แล้ว
เออ
ตึงตึง ตึงทีนี้กดลังกันเจอเปลือแล้วลองกดลังถือว่าแหววแวว
กูเจอที่เขาไว้ใช้น้ำ
เจอตุ้ง
ใหญ่เงยแรง ที่เขาตักน้ำในตุ้ง
อ๋อเจอกัน
ไม่จ่าย ที่เขาไว้ให้เด็กติดวาวอัน
อ๋อแปลงเปียก
ลุง ไอ้เทวะเขาไว้ เทวะปวดแตกแล้วบาตีนนั่น
อ๋อปีเบื้องขวด
ช่วย เออ ปันนี้นะมึงเคยฟังเพลงใจแรกไหมก้องจุลพล
เพลงไรล่ะ
ที่ว่าน้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ย
น้องสาวเจ้าไม่หนาวมั่งหรือไร เจอเปลือลวง
ไม่รู้แล้วครูกันนี่ ปันนี้นะ
เปลือ
มึงรู้จักม้ามา
รู้จักแต่ไม่นิด
กูไม่ได้จ้าว่านิดไม่นิด ว่ามาตัวเตียวเสียงดังๆก็อยากปั่นบางไอ้ไร
อ๋อปันบางหมด
อันนี้ร้อยวันดีเลยมาบางหมด ให้กูจ้องตัวตะกูไอ้กันนำสมากู <laughs> ให้เปรตนี้กันนี่ จริง เจอแก้วควรเจอแก้ว
อ๋อเจอแก้ว อ๋ออันวัดเตือนนี่ที่วัดปลาแก้ว
มัน
อ๋อเจอแก้ว
เออ
แล้วตึงสรุปแล้วคนลั่งเปือนนั้นเจอปลือลาวคนที่ยืนลั่งเปือนนั้น
ให้ตัวลั่งแต่ยืนนั่นก็เจอแต่ว่าก็ไหวขี้ใจอัน
อ๋อเจอโต
หอยแมมโรตั้มที่บอกกับกู ไอ้ไรโรไม่ต้องคิดเลย คิดไปเรื่อยเลยคิดใจกับโต้นั่นแล้ว แน่นอนแหละ เอาไปป้าเด็กมาละ
นายลองรอแป๊บเดียวลงนะ